สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ Pattie มีที่ดินสวยๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะ ที่ดิน 7 ไร่ค่ะ ด้านหน้าติดคลองสวยมาก ติดถนนลาดยางด้วยนะคะ เป็นถนนที่มีรถผ่านไปมาตลอดเวลาค่ะ เป็นถนนที่มุ่งหน้าไปอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีนะคะ เหมาะที่จะทำกิจการร้านค้า ร้านอาหาร ร้านกาแฟสวยๆ หรือว่ารีสอร์ทที่พัก เพราะว่าย่านนั้นนะคะ จะมีร้านอาหารค่อนข้างเยอะมากค่ะ ตัวอย่างก็ตามภาพที่เห็นนี้เลยนะคะ จุดพิกัดพื้นที่จุดสีแดงนะคะ หรือใครจะซื้อไว้ทำที่อยู่อาศัย ทำไร่ทำสวนเกษตรอยู่ไปด้วยกันก็ใกล้น้ำใกล้ถนนนะคะ สะดวกมากๆเลยค่ะ มีห้างใหญ่โรบินสันอยู่ไม่ไกลจากที่นี่นะคะ แล้วก็ใกล้กับอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ปัจจุบันทำไร่กล้วยไว้แล้วไม่ต้องห่วงเรื่องภาษีที่ดินว่างเปล่านะคะ เห็นไหมคะหน้ากว้างติดถนนเลยค่ะ ราคาไร่ละ 2 ล้านบาทนะคะ ทั้งหมด 7 ไร่ค่ะ สามารถพูดคุยราคาเพิ่มเติมกับเจ้าของได้นะคะ ตามเบอร์ที่ให้ไว้นี้นะคะ เป็นเจ้าของโดยตรงค่ะ เขาจะได้ส่งโลเคชั่นให้ดูพิกัดของที่ดินกันก่อนได้นะคะ นี่เป็นภาพล่าสุดของที่ดินนะคะ บรรยากาศดีสวยมากค่ะ ซื้อไว้ได้เลยนะคะสำหรับที่สวยๆแบบนี้นัดดูนัดชมกันก่อนได้เลยค่ะ